เอ้า ทำไมอ่ะ แกเอาไม้มาไว้ตรงเนี้ย ใครเอาไม้มาไว้ตรงนี้ ใครเอาไว้มาตีเรา ทำไม <laughs> ทำไมลูก ครับผมครับผม รัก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  ครับผมไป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 รักรักรัก ทำไมอ่ะ <laughs> รักที่สุด กินข้าวนะ <laughs> ตุบตับสักที รักอ่ะรักแม่อ่ะ รักแม่อ่ะ ดูเพื่อนๆกินก็ต้องกินด้วยกันมันรักมันดีเนาะ รักกันดีจังเลยนะ แหม น่ารักที่สุด กินไปกินไป โอเค หลับสบายไหมแม่กลับแล้วหลับสบายไหม ขี้ตาขี้ตา ตาขี้ตาเนาะ ขี้ตา ไหนดูซิมีขี้ตาไหมดูซิขี้ตามีป่ะ ขี้ตาไหนดูซิขี้ตามีเปล่าเดี๋ยวแม่ก็ดูดิขี้ตามีไหมไม่มีแล้ว โอเค ทำไมบาว บาวไปทำอะไรตรงนู้นบาว บาว มานี่สิ ทำอะไรตรงนู้นน่ะ อะ มานี่ มานี่ ไปนู่นละ ดื้อจัง พี่บาวไปทำอะไร เดี๋ยวพี่บาวมากินข้าวกันดีกว่าไปเดี๋ยวพี่บาวมากินข้าวกันนะไป ไปสิ บอกพี่บาวมากินข้าวกันเร็ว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 พี่บาวมาไปพี่บาวครับ บาวมานี่เรา บาว ไปทำอะไรตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อย เดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยนะ ห้ามดื้อห้ามซนนะ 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 อ้าวไปทำอะไรน่ะ <laughs> โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องหมาด้วยนะคะเพื่อนๆ